แอดแหลมไม่สบายค่ะ น้องแหลมยังไม่สบายอยู่นะคะ ยังไม่หายเลย แต่วันนี้อาจารย์ก็ย่ำแย่นะ
เชิญเลยจ้า
วันนี้อาจารย์ก็
ยืนได้เลยจ้ายืนได้เลย
ก็ป่วยนะคะ ทุกคน
เออมาตรงนี้หน่อยครับ อีกคนหนึ่งมาตรงนี้ฝั่งนี้คนหนึ่งครับ
สวยไหมมุมนี้ มุมนี้สวยเนาะ
สองสามครับ พนมมือด้วยครับ โอเคหนึ่ง
เห็นไหมสวยไหม
สองสามครับ อีกรูปได้ไหมครับ
คนดูเยอะไหม
มินิ heart
เยอะอยู่ค่ะ
พี่ไม่ได้เอาแว่นมา
อันนี้พันสี่
เออ
พันสี่ อันนี้ห้าร้อยเจ็ดสิบ
เดี๋ยวต่อไปนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เก้า
ครับ
นะ mini heart ไว้ก่อนนะ mini heart ไว้ก่อน
อันนี้แปดสิบ
สักครู่นะครับ นั่งได้เลยจ้ะ
พรุ่งนี้น้องทีไป
พรุ่งนี้หนูไม่ได้ไปค่ะ
มองกล้องนะครับ
ว่าจะเอาไอ้นี่กระบอก
พอดี
หนึ่งสองสามครับ
น้ำไปคืน
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะพี่ เอาไว้เลย เอาไว้ก่อนไม่ซีเรียสค่ะพี่
เรียบร้อยครับ
อ่ากล้องนี้ครับกล้องนี้กล้องนี้
ไม่ต้องไปซีเรียสโห แค่กระบอกน้ำเจ้าลิสาก็บอกไว้แล้วบอกโอ้ยจะมาคืนอีกเนาะ
ค้างไว้ก่อนนะครับ ยาวๆนะครับยาวๆ ยาวๆครับ
ไม่ต้องคืน
ยักษ์มาเลยครับ
ปกติมันเปิดฝาได้ไง
หนึ่ง
มองกล้องครับกล้องนี้ครับ
เปิดได้ค่ะเปิดฝาได้มันเป็น
อ๋อเหรอ มันปิดยังไงไม่รู้พี่เปิดไม่ได้เลยล้างแต่มัน
มันเป็นมันเป็นแก้วกินน้ำเฉยๆ ขวด
หนึ่งสองสาม
กระบอกน้ำเฉยๆพี่
โอเคครับขอบคุณครับ
พี่ตามไม่ต้องไปซีเรียส
เดี๋ยวมารับกล้องด้วยนะครับของไทยรับโทรศัพท์ด้วย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็กลับ นะ แต่ว่าไม่น่าจะมีไลฟ์สดระหว่างทางนะ ดูจาก สภาพร่างกายของอาจารย์ก็คงจะ ต้อง ต้องบอกเลยว่าไม่น่าจะมีแรงที่จะไลฟ์สด ต่อในรถได้ ท่านเพลียมาก เมื่อตอนกลางวันก่อนที่แบบจะบรรยายที่เนี่ย นอนพักในห้องรับรองครึ่งชั่วโมง กว่าจะฟื้นตัว ไม่ฟื้นตัวหรอก แต่ก็ดีขึ้นนิดหน่อย เนาะ ระหว่างทางนี้ก็ไม่น่าจะมีไลฟ์สดนะคะ อย่างเมื่อเช้าเนี้ย ตอนแรกอาจารย์จะไลฟ์สด แต่ก็ไม่ไหว มีไข้ มีไข้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ มีไข้ตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็ไม่สามารถที่จะไลฟ์สดได้เนาะ ปกติถ้าใช้เวลาเดินทางระยะไกลๆแบบเนี้ย อาจารย์ก็จะไลฟ์สดถูกไหม แต่ว่า ปรากฏว่าท่านก็ไม่ไหวแล้วไง คือพรุ่งนี้อีกงานอีกหนึ่งวัน ไม่รู้ยังไงเนี่ย พรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันเนาะ
โอเคจ้ะออกได้เลยจ้าเชิญเลยครับ
ได้จ้ะ ได้อยู่
หนึ่งสองสามจ้ะ เรียบร้อยจ้ะเข้ามา
อาจารย์แบบ
คู่ก็ได้นะ
สุดๆอะค่ะ มีสปิริตมากนะคะ
เรียบร้อยจ้ะ
ในการที่เราจะ
มารับกล้องด้านนี้เลยจ้ะกันออกด้านนี้เลยจ้ะ
ท่านจะแบบ
นะ
รับผิดชอบกับ หน้าที่การงานของท่านที่ท่านได้รับมอบหมายมาแล้วเนาะ
หนึ่ง หนึ่งสอง
ถึงจะป่วยยังไงท่านก็
อย่าลืมรับโทรศัพท์ด้วยนะครับ
ก็ไปนะคะ ถ้าไม่สุดจริงอะไรแบบเนี้ย
ได้จ้ะ
ใช่ค่ะพี่หนูแอดมินพีค่ะ
เรียบร้อยครับผมรับโทรศัพท์ด้านนี้เลยจ้าด้านนี้เลยจ้า
พรุ่งนี้ที่ไหนเหรอคะพรุ่งนี้ที่ไหนพรุ่งนี้ปาจีนค่ะปาจีนสองที่เลยนะอบจ ไปได้นะคะพรุ่งนี้ใครอยู่ ใครอยู่ปาจีนนะคะมีสองที่นะไปได้ทั้งสองที่เลยนะคะตอนเช้านะคะ สิบโมงสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะอบจ นะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งเป็นละ มหาวิทยาลัยนะคะรู้สึกจะเป็นพระจอมเกล้าเนาะปราจีนบุรีนะคะ ไปได้อีกเหมือนกันนะแต่ว่าเขาอาจจะแยกนะคะที่มหาวิทยาลัยเนี่ยก็เขาอาจจะแยกห้องให้นักศึกษาของเขาห้องนึงแล้วก็คนที่มาร่วม ภายนอกเนี่ยอีกห้องหนึ่งแต่ว่าก็อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ไปได้นะใครอยู่ปราจีนก็ ไปได้เลย
เรียบร้อยจ้ะอันนี้กล้องไหนจ้ากล้องไหน มองกล้องนี้นะจ๊ะ
อืมน้องจียอนบอกปาจีนยินดีต้อนรับ ถิ่นน้องจียอน <laughs> พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะคะอาจารย์จะไปทาน อาหารที่อาหารเช้าที่ ที่ร้านน้องจียอนใช่ไหม ตอนเช้า
ได้ครับ
เห็นว่าอย่างนั้นนะ
อ้าวไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
หมดแล้วนะครับ
<laughs> นี่พี่เขาบอกมาให้ยังปั่นที่เดียวพอ
โอเคครับ
พอ
เอามาเลยครับมาเชิญเลยครับพี่
ทำไมอ่ะพี่แนท
เชิญเลยจ้ะ
ให้เยอะไม่ได้เหรอ
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสามครับ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราเลือกเรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ได้ หนึ่งสองสามครับ
ขนาดขาตั้งกล้องยังสูงกว่าพี่พี
เรียบร้อยจ้ะ แป๊บนึงครับ
อุ้ยหันมาขอได้ป่ะ
อีกอีกทีหนึ่งขาหายหนึ่งสองสามเรียบร้อยจ้ะเชิญเลยจ้ะ
จริงเหรอแม่การ แต่หนูก็ทำหน้าที่นี้ได้อย่างดีนะแม่ แม่หนูทำหน้าที่นี้ได้
มือถือ
มือถือหนูอยู่นี่ ดูแลพร้อม
คุณทำไมคุณทำแบบผม
ฮะ เดี๋ยวเธออย่ามาแซวฉันอยู่ อุ๊ยเอาเหรอนี่ของหนูนี่ของหนูอยู่นี่ โอ้โห กี่อันนี่ต้องรับผิดชอบกี่อัน
ฝั่งนี้ด้วยจ้ะฝั่งนี้ด้วยจ้ะฝั่งนี้
นี่ เห็นไหม
โอเคสวยครับ
สวยไหมมุมนี้สวยเนาะ
หนึ่งสองสามครับ เดี๋ยวขอกล้องนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยค่ะ
มีกล้องเราบ้างไหมเนี่ย
แถวยาวไหมไม่ยาววันนี้คนที่นี่สถานที่นี้ไม่เยอะนะคะ ของเปิ้ลที่นี่ไม่เยอะเพราะว่าเหมือนกับเป็นแบบ สถานที่ปฏิบัติธรรมที่เขาติดต่ออาจารย์มานานนานมากแล้วเนาะแล้วก็
หนึ่งสองสามครับ
สนใจในการแนวทางในการปฏิบัติให้อาจารย์เหมือนมาต่อยอดให้ต่อยอดในการแนวทางในการปฏิบัตินะคะ ก็จะมีคนที่มาร่วมฟังบรรยายประมาณสัก หกสิบคนได้นะ ที่นี่นะคะประมาณหกสิบ หกสิบคนได้ค่ะ จะเป็นเหมือนกึ่งกึ่งภายในของเขาอะนะคะแต่ก็ไม่ไม่เชิง แอดปัดเหรอแอดปัดก็อยู่แถวนี้ค่ะอยู่ข้างหลังแถวแถวนี้ค่ะ แอดปัดเดินถ่ายรูปนะคะน้อง จะต้องแบบถ่ายภาพเนาะ อ่ะเสร็จแล้วเรียบร้อย อ่ะยังมีอีกนิดนึงต่ออีกนิด ต่ออีกนิด เดี๋ยวระหว่างทางคงไม่น่าจะมีไลฟ์สดหรอกเพราะว่าอาจารย์ ท่านป่วยนะคะแต่คือไม่น่าจะไลฟ์สดไหวแล้วเนาะต้องให้อาจารย์พักเผื่อใครรอดูไลฟ์สดคิดว่าไม่น่าจะไหว ระหว่างทางนะคะเพราะว่าแล้วเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าแอดมินหมีจะพาอาจารย์ไปหาหมอเย็นนี้เลยหรือเปล่าเพราะว่า ต้องให้อาจารย์พิจารณาก่อนเนาะ
ไม่มีใครเห็นทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะเหตุ มันไม่มีใครเข้าไปเห็นอย่างสมมติว่าเราอยู่
ก็รอดูนะคะ
ไม่ได้มีใคร
รอติดตามละกันส่วนหมู ที่อาจารย์บอกว่าเป็นวันนี้ใช่ไหมคะวันนี้เลื่อนไปก่อนนะทุกคนเพราะอาจารย์ไม่สบายเนาะ อาจารย์ไม่สบายขอเลื่อนไปก่อนแต่ยังไม่กำหนดนะว่าวันไหนนะคะ
ต้องมีสิ่งสิ่งหนึ่งปรากฏ
รอดู
นั้นถ้าสิ่งสิ่งหนึ่งปรากฏวิญญาณจึงรับรู้กับสิ่งสิ่งนั้นได้ เพราะฉะนั้น
เลื่อนไปก่อนใครรอหมู
ไม่มีนาม
รอไปก่อนนะจ๊ะ
ไม่มีรูปปรากฏนามจะเข้าไปรับรู้ใน
อาจารย์ดื้อไม่ค่อยไปหาหมอ
ดังนั้น สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรปรากฏ
<laughs> นิดหน่อย
เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดจึงมีสิ่งสิ่งหนึ่งเข้าไปรับรู้ก็คือวิญญาณเข้าไปรับรู้เข้าไปตั้งอาศัย
อืม
มันทำอะไร
ไม่มีการรู้ดับทุกอย่างเกิดดับตามเหตุอย่างที่บอกว่าเมื่อมีเกิดวิญญาณจะเข้าไปรู้
อ๋อได้แล้วเหรอเราให้เลย
ดังนั้นวิญญาณตัวเนี้ย
โอ้ก็ดีนะ
ที่เราเรียกว่าผู้รู้ผู้รู้เนี่ย เวลามันเข้าไปรู้แล้วเนี่ย ตัวนี้ก็ดับผู้รู้ก็ดับตามไป
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ผู้รู้แต่ไม่ได้เข้าไปเห็นมันมีได้เพราะมีตัวที่เกิด ดังนั้นตัวแรกตัวนี้ไม่มีใครเกิดปรากฏเลยถ้าไม่มีนามรูปปรากฏ เพราะฉะนั้นนามรูปปรากฏได้วิญญาณจึงปรากฏ
ว่าเพียมาให้กิน
ถ้าไม่มีนามรูปวิญญาณ
เพียมาให้กิน
แต่เมื่อมีนามรูปปรากฏทีนี้มันจึงมีวิญญาณเข้าไปรู้ได้เพราะฉะนั้น
แล้วมันเอาโทรศัพท์เข้าไปอ่ะ
มันต้องมีเหตุเกิด ถ้าเหตุไม่เกิดจะไม่มีใครเกิดขึ้นเลย
เอาเดี๋ยวอาจารย์คุยเรื่องไอ้นี่
ดังนั้นตั้งแต่แรกมันจึงมีแต่เพราะมีเหตุ
อ๋อตอนนี้เลยครับพี่หมี
ก็การทำแบบนี้แหละหลักการเดียวกันพระพุทธเจ้าทรงบรรลุธรรมได้ในหลักอริยสัจสี่ดังนั้นการจะเข้าถึงหลัก
ใช่ แต่อีกคนนึงแอดแหล่แต่ว่าแอดแหล่ไม่
มีโดนแกล้งอ่ะ
การเดียวกัน ผู้รู้ตามเราเป็นผู้
ต้องถอดแว่นก่อน
ดังนั้นเวลาเราเข้าถึงหลักการหลัก
ใหม่ใหม่
หมายความว่าเราต้องปฏิบัติตามหลักการของพระองค์
อ่ะขึ้น
ผู้ที่จะเห็น
เอ้ย
ชัดแบบเดียวกันกับพระองค์ได้และเข้าถึงโสดาบันก็คือคนที่เห็นชัดเจนคือพระ
เอ้ย
อรหันต์คือเสมอคุณพระเด
ขอบคุณค่ะ แต่ลืมเปิดแมส
พระอรหันต์กับพระพุทธเจ้าเสมอกันด้วยนิพพานแต่ถ้ายังอยู่ในโลกสมมติยังไงพระพุทธเจ้าก็เหนือกว่าแต่เมื่อก้าวเข้าสู่นิพพานคือความสุญญตาคือความว่างความดับ
ไม่เป็นไร มี ใช่แล้วอาจารย์ไม่สบาย
ไม่มีอะไรแดกกำหนดอีกแล้วเพราะมันไม่มีตัวตน
ถูกเลย
เท่ากันหมดใช่เสมอภาค
ก็เจ็บคอนะเจ็บคอไอ
คราวนี้กลับมาถึง
ไอจนจนไข้ขึ้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ตั้งแต่เช้าแล้วอะค่ะ ตั้งแต่เช้าเดินทางมาอาจารย์ก็ไม่ไหว ไม่ไหวที่จะมัน จะ ไลฟ์สดในรถเนาะ
อันเดียวกัน
เพราะว่ามี
ตัวเดียวกันกับผู้ถูกรู้และผู้รู้
อาการ ก็คือ เจ็บคอแล้วก็ไอหนักมาก แล้วก็ไข้ขึ้น
การที่เราจะรู้ได้ว่าวิญญาณเข้าไปรู้เราต้อง
อาจารย์บอกว่าน่าจะ
รู้มันอย่างให้ถูกต้อง
ทอนซิลน่าจะอักเสบ
ถ้าไม่งั้นมันจะงง วิญญาณคือผู้รู้แจ้งในอารมณ์ทุกๆอารมณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะอารมณ์อะไรรวยไหลลงสู่อะไรเวทนาทั้งหมด
เพราะไอใช้เสียงเยอะไงพักผ่อนน้อยอะไรแบบเนี้ย
ดังนั้นอารมณ์ที่เกิดขึ้นคือเวทนา
น้องพีใส่แมสตลอดจ้า
วิญญาณเป็นตัวรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นคือเวทนา
น้องพีใส่แมสตลอดตอนนี้
ไม่มีเวทนาอารมณ์ วิญญาณรู้ไม่ได้
ป้องกัน save ตัว save ตัวเอง save อาจารย์
ถูกต้อง
ใช่ร่างกายอ่อนแอค่ะเพราะว่า
ก็ขันธ์ห้านี่แหละ มันไม่มีอะไรพ้นจากขันธ์ห้าไปได้
ท่านนอนดึกด้วยนะคะ ถ้านอนดึกพอท่านนอนดึกปุ๊บภูมิภูมิมันก็อาจจะ
ดังนั้นไม่มีอะไรนอกขันธ์ห้า ทุกอย่างคือขันธ์ห้าปัญจุปาทานังขันธ์นี่คือกองทุกข์
ลดลงมานิดนึงโรค เชื้อโรคมันก็เลยอาจจะแบบ
ไม่มีอะไรทุกข์นอกจากขันธ์ห้านี้แล้ว
เข้ามาโจมตี ถ้าไม่สุดจริงนะอาจารย์ไม่เคยแบบ
ถูกต้องนั่นคือดับหมดแล้วมันไม่เหลืออะไร
ยอมแพ้นะ ในเรื่องการแบบ
ไม่มีตัวไหนมันไม่มี
ไลฟ์สดเนาะ
มันมีได้เพราะมันมีความยึดมั่น
แต่วันนี้ถึงกับเอ่ยปากบอกโอ๊ย
มันยึดมั่นได้เพราะมันมีอวิชชาอวิชชาคือความไม่รู้แจ้งเมื่อรู้แจ้งแล้วจึงไม่เหลืออะไรให้รู้
ไม่ไหว
มันก็ดับเย็นไปเฉยๆ พระเจ้าจึงอุปมาอุปไมยเหมือนกองไฟไหม้กองฟืน ไฟไหม้ฟืนอยู่ มีพราหมณ์ถามว่าไฟที่ไหม้ใหญ่ไหม้อยู่เนี่ยเวลามันดับมันวิ่งไปทิศทางไหน
เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ก็ กลับบ้านเลย กลับบ้านเลยนะคะ
พระเจ้าบอกว่าเธอตอบแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าไฟไม่ได้วิ่งไปทางไหนเมื่อเชื้อหมดไฟย่อมดับ เห็นไหมว่าวิ่งไปที่ไหนไม่เห็นมันดับไปเฉยเพราะเชื้อหมดดังนั้นเชื้อแห่งความยึดมั่นถือมั่นดับเมื่อไหร่
อยู่ไหนคะ
ก็จบ
ตอนนี้เหรอคะเนี่ย
ไฟก็ดับอุปทานทั้งหมดก็ดับดับหมดไม่เหลืออะไรเลยเพราะมันไม่มีเชื้อแล้ว
อยู่ที่นี่เลย อะไรนะสถานที่ปฏิบัติธรรม
มันจะไม่เหลืออะไรถ้าเรายังมีเหลืออยู่ก็เรียกว่า
สถานที่ปฏิบัติธรรมอะไรเนาะเดี๋ยวนะ
ยังคิดสุดโต่งไปด้านหนึ่งว่ามีตัวมีตนไม่มีตัวมีตนแล้วจะออกจาก
อ่านก่อน แอบเองขนาดปักหมุดเองยัง
ได้ยังไง ก็ในเมื่อมันยังมีตัวอยู่
ยังลืม
ก็ถ้ามีก็ไม่ใช่นิพพาน
<laughs> เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเปิดก่อนเปิด
นิพพานก็เป็นสภาวะที่เกิดไม่ปรากฏ เสื่อมไม่มีปรากฏเลยเมื่อตั้งอยู่ก็จะไม่มีสภาวะใดอื่นปรากฏเลยดังนั้นมันไม่มีไม่เป็นอะไรเลยเพราะฉะนั้นใครได้เข้าใจว่ามันยังมียังเป็นอยู่ก็ยังเข้าสู่กระแสนิพพานไม่ได้
ชื่อยาวนะ สถานที่ปฏิบัติธรรมภูพอเพียงปากช่องนะคะ ตอนนี้ที่อาจารย์มาบรรยายตอนนี้นะคะ ก็คือสถานปฏิบัติธรรม
นั่นเรียกว่าเกิดอยู่
ภูพอเพียงปากช่องนครราชสีมานะคะ
ก็ถ้ามีใครก็แสดงว่าใครเกิด ก็แสดงว่ายังมีตัวเกิดถ้าเกิดได้วิญญาณก็ยังเกิดตามมาได้
พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้
แต่ถ้าไม่เกิดก็ไม่มีอะไรตามมารู้ได้
พรุ่งนี้ใครอยู่ ใครอยู่ปราจีนบุรีนะคะ มาได้เลยนะ สองที่เข้าได้เลยนะ บรรยายที่อบจ.ปราจีนนะคะ
ก็นี่ไงวิญญาณนี่ไงผู้รู้แจ้งในอารมณ์นี่แหละ
เวลาสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ถ้าเจอตัวรู้คือเข้าไปรู้ในนามในรูปได้นั่นหมายความว่ามันยังมีเกิดปรากฏก็ต้องทำลาย
ช่วงบ่ายนะคะบ่าย บ่าย เอ่อ
การทำลายก็คือ
บ่ายโมงเนาะ
เริ่มต้นด้วยการเอาวิญญาณไปรู้เฉพาะกุศล
บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งเนี่ยที่
อย่าให้มันไปรู้อกุศลเพราะถ้ารู้กุศลนั่นหมายความว่ามันจำกัดการเกิดแล้ว
เทคโนโลยีพระจอม พระจอม
จำกัดการเกิดคือเฉพาะสุคติโลกสวรรค์กับมนุษย์เท่านั้น
พระจอมเกล้า พระนครเหนือวิทยาเขตปราจีนบุรีนะคะ
ปิดอบายภูมิทั้งหมดได้นี่เรียกว่าจำกัดไว้
เซิร์ชหาได้เลยใครอยู่ปราจีนบุรีนะคะ
ไม่ให้เกิดในภพอื่นสุคติอย่างเดียวเพราะถ้ามันไปเนี่ยมันจะเกิดใหม่ได้
มาได้เลยจ้า
ดังนั้นโสดาบันเนี่ยคือผู้ทำลายผู้รับรู้ตัวรู้ตัวนี้ได้
บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่ง คนนอกเข้าได้นะคะ สองที่ที่แอดพูดไปนะคะ
รับรู้ตัวนี้ได้เข้าใจแล้วว่าไม่มีอะไรเป็นของเขาเลยเขาจึงสามารถเข้าใจในอุปทานขันธ์ได้ว่าทุกอย่างมันเกิดจากเขาไม่รู้จึงไปยึดทุกอย่างว่าเป็นของเขา
เขายังถามปัญหาธรรมะอาจารย์เป็น
เขารู้แล้วแต่ยังยึดอยู่ ยังยึดอยู่
เกี่ยวกับเรื่อง สติปัฏฐานสี่เนาะเป็นแนวทางที่เขากำลังปฏิบัติอยู่แต่ว่า
ยังเป็นตัวรู้อยู่ เขาก็ยังเกิดปรากฏอยู่แต่อย่างที่บอกว่าโฟกัสเฉพาะสุคติเท่านั้นคือมนุษย์หรือเทวดา
เอาไปให้เขาฟังดีกว่าผมว่า
ฮะ
ทำไว้
จะไม่ไปเกิดทาง
ดีเหรอโอเค
เออ
ต่ำแล้ว
ได้ค่ะ
ไม่ไม่เอากล้องไว้ให้เขานั่งดู
ดังนั้น เวลาเราภาวนาต้องทำให้คุณค่าคุณค่าเนี่ยสั้นลงเรื่อยๆ
ให้เขาได้ยินนะเดี๋ยว เดี๋ยวฟังที่อาจารย์พูดเนาะ
ถ้ามันสั้นลงเรื่อยๆ
เป็นเรื่องดี
มันหมายความว่าเรากำลังจะใกล้ความนิพพานเพราะว่ายิ่งเกิดน้อยเท่าไหร่
ค่ะ
ยิ่งสั้นลงเท่านั้น
อืม อืม พอดีพอดีว่ามันมัน ตัวหนึ่งที่ที่ที่เราปฏิบัติมาเนาะเออปฏิบัติมาเราก็ไปรู้สึกถึงตัวอวิชชา ว่าอวิชชาคือการที่รู้ว่าเราคือใครที่ฟังอาจารย์เนี่ยเหมือนเหมือนกับว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่าแม้กระทั่งวิญญาณ มันก็คือไอ้ตัวนิพพานกับตัววิญญาณเหมือนเหมือนอยู่ในที่เดียวกัน
จริงๆแล้วทุกอย่างเกิดจากสมมุติ
ค่ะ
ปรุงแต่งให้มีให้เป็นถ้าไม่ปรุงแต่งให้มีให้เป็นแล้วก็ไม่มีให้เป็นอะไรไม่มีอะไรให้เป็นไม่มีอะไรให้รู้
อ่า
ดังนั้นสุดท้ายแล้วอ่ะถ้ามันไม่มีอะไรเกิดแล้ว
ค่ะ
มันจึงบัญญัติในสิ่งนั้นไม่ได้พระเจ้าจึงบอกว่านิพพานเป็นสิ่งที่บัญญัติได้ยากเพราะเรากำลังจะเอาสิ่งที่มันมีตัวตนไปบัญญัติในสิ่งที่มันไม่มีตัวตน
อืม อืม
นิพพานจึงบัญญัติได้ยากมากแต่ก็พอจะเข้าใจได้เพราะฉะนั้นมันต้องดับให้หมดจึงเรียกว่าดับเย็นดับไม่เหลือแม้แต่ตัวตนที่มีก็ไม่มี
ค่ะ อืม อืม
มันคือสมมุติจากการปรุงแต่งถ้าเราเข้าใจในหลักของความรู้คือความรู้ปรากฏเมื่อไหร่
ค่ะ
ความไม่รู้ทั้งหมดก็จะดับไป
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อสิ้นความ
ก็คือเราก็ต้องตัวนั้นก่อนเอ่อที่ต้องเข้าไปรู้เรื่องของขันธ์ห้าให้ชัดเห็นมันชัด
ถูกต้อง ใช่ใช่
พอเราเรารู้และเห็นมันชัดปุ๊บเนี่ยเราก็จะออกจากขันธ์ห้าได้
ถูกต้อง
โดยอัตโนมัติแต่การที่เราออกไปจากตรงนั้นก็คือหมายถึงว่าเราอยู่ในสภาวะที่มันไม่มีอะไรแล้ว
ถูกต้อง
สภาวะรู้ที่มันไม่มีมันไม่มีอะไรก็คือเป็น
ไม่มีอะไรเออ
นิพพานรู้ได้ไหมรู้ได้
สภาวะ
ค่ะ
แต่ไอ้รู้ตัวเนี้ยมันเป็นแค่สภาวะธรรม
อือฮึ
อืม
ค่ะ
คือสุญญตา
ค่ะ
ก็คือไม่มีไม่มี
ว่างจากสรรพสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรอีกแล้ว
อะไรจับต้องได้ค่ะ
อืม
ไม่มีวันเวลาสถานที่ร้อนหนาวหนาวเย็นอะไรไม่มีดับหมดทั้งหมดก็
ค่ะ
มีแค่
คือดับ
จะมีแค่สภาวะ
อืม
เป็นสภาวะธรรม
ที่เป็นว่างค่ะ
อืม
เพราะทุกอย่างในระบบทั้งหมดมันคือสภาวะธรรมมันแบ่งออกเป็นสองก้อนคือสังคตะกับอสังคตะ
ค่ะ
อย่างเราเรียกว่าสังคตะยังมียังเป็น
อืม ค่ะ
อือฮึ
อสังคตะคือไม่มีไม่เป็นอะไรอีกแล้วเพราะนั้นมันแบ่งเป็นสองก้อน
ไม่มี
อืม
ดังนั้นพระอรหันต์เนี่ยจึงเข้าสู่กระแสของอสังคตะเรียบร้อยแล้ว
อืม
ดังนั้นจะเอาสังคตะไปบัญญัติอสังคตะไม่ได้เพราะมันไม่มีอะไร
ไม่ได้
คำ
เกิด
ค่ะ
คำเรียกมันอาจจะ ไม่มีจริงก็คือเป็นเป็นสิ่งที่มันเรียกไม่ได้
มันเข้าใจยากมันเข้าใจยากต้องไปฝึกปฏิบัติ
ค่ะ
อืม
แล้วพอเวลามันเริ่มเห็นการเกิดดับจะเริ่มรู้ว่าไม่มีอะไรเป็นเราเลย
ค่ะ
แม้แต่ผู้รู้ก็ไม่ใช่เราแม้แต่ที่รู้อยู่นั้นก็ไม่ใช่เรามันแค่มีเหตุเกิดตั้งเดี๋ยวก็ดับ
อืม
ไหนล่ะเรามันไม่มีเลยไม่มีอะไรเป็นเราเลยเกิดใหม่ตั้งแล้วก็ดับถ้ามันมีเราเราต้องบังคับมันได้ว่าอย่าเกิดอย่าตั้งอย่าดับเพราะมันมีเราไงถ้ามีเรานั่นหมายความว่าเรายังสามารถควบคุมทุกอย่างได้
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเรามีเรากับเรามีลูกเรายังบังคับลูกให้ทำตามความพอใจเราได้นี่เรียกว่ายังมีอัตตาตัวตนกันอยู่แต่เมื่อไหร่แล้วสภาวะตัวนี้ดับลงหมดมันจะไม่เหลือความเป็นเรามันไม่มีความเป็นเรามันก็แค่เหตุเกิดตั้งดับอย่างเราทุกทุกวันเนี่ยเพราะเราเข้าไปเอาว่านี่คือทุกเรา
อืม
เล่น
ค่ะ
เราเอาตัวตนเข้าไปแต่ถ้าไม่มีตัวเราจะทุกข์อะไรได้
ค่ะ อืม
มันไม่ทุกข์ไงถ้าไม่มีเราเกิดจะทุกข์เพราะการเกิดได้ไหมล่ะก็ไม่ได้ดังนั้นเราทุกข์เพราะเราเกิดถ้าไม่เกิดมันก็ไม่ทุกข์เพราะฉะนั้นถ้ามีเราเมื่อไหร่ทุกข์เมื่อนั้น
ค่ะ อืม
ก็คือเราก็จะไปยึดไปยึดอยู่กับตัว
ดังนั้นถูกต้องดังนั้นไม่มีอะไรเป็นเราเลยไม่มีเราทั้งนั้น
อืม ทุกวันนี้อาจารย์ ตรงเรื่องของไม่มีเรานี่ชัดเจนไหมคะ
ก็ชัดก็ชัดนะเออก็ชัดแต่ว่ายังไม่ถึงที่สุดแค่นั้นเอง
สำหรับ ค่ะ อ๋อ
อืมยังไม่ถึงที่สุด
มันเหมือนกับสังคตะกับอสังคตะจริงๆมันก็คืออยู่ในตัวเราเนี่ย
แล้ว
ใช่ไหมคะเพียงแต่ว่าเราเห็นมันเห็นอสังเออเราเห็นสังคตะขณะที่เราเห็นสังคตะเราก็อยู่ฝั่งอสังคตะ
ไม่
ค่ะ
การจะเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้เนี่ยต้องดับทั้งหมด
อืม
ถึงจะรับรู้สภาวะไม่มีตัวตนได้เพราะสุดท้าย
ก็คือดับตัวตน
ถูกต้องเพราะสุดท้ายแล้วต่อให้เราไม่มีตัวตนเรื่องนี้เราก็ยังมีตัวตนเรื่องอื่น
ใช่ อ่า
แล้วเราเราสามารถดับได้ในตอนที่เรายังมี
เพราะสุดท้ายมันก็ยังมี
สังขารนี้อยู่ไหมไม่ได้
ไม่ได้ อ๋อดับได้ก็พระอรหันต์ไงพระอรหันต์สามารถดับได้แต่
ดับได้ อ่าฮะ
ค่ะ
พระอรหันต์เนี่ยมีแค่ธาตุขันธ์เท่านั้นแต่ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นใน
ค่ะก็คือละ
กายนี้แล้ว
ละไปหมดแล้วแต่ว่า
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นสุดท้ายต่อให้มีขันธ์แต่ว่าพระอรหันต์ไม่ยึดนี่ว่านี่คือของเรา
ก็คือเราก็ยึด ค่ะ
ก็จบดับแล้วพระอรหันต์ไม่ยึดอะไรสิ่งใดจึงไม่ทุกข์เพราะกายนี้ทุกข์แค่กายเพราะเป็นขันธ์ห้าตามธาตุแต่ไม่ยึดมั่นถือมั่นในกายนี้แล้วว่าเป็นของตนจึงไม่ทุกข์ที่ใจอีกแล้ว
อ่า ค่ะอืมพอพอดีพวกกลุ่มกลุ่มเราอะต้องมีการเรียนรู้จากหลายๆทางเนาะเดี๋ยวพี่ลีนี่จะเรียนรู้จากท่านอาจารย์โกเอนกาก็เข้าประมาณเกือบห้าสิบคอร์สคือคือมีความศรัทธานะคะแต่ว่าน้องๆที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็จะมีการเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างซึ่งพวกนี้อายุแค่แบบยี่สิบกว่าสามสิบกว่าเขาก็มีเอ่ออะไรบางหลายๆอย่างอะค่ะจริงๆถ้ามีโอกาสเนาะอยากจะแบบว่าได้คุยกับอาจารย์ดูเพราะว่า
อืม
เพิ่มเติมด้วยว่าในแนวทางที่อาจารย์แล้วก็
ใช่
next step ของอาจารย์นะคะอาจารย์มองว่าแบบแล้วตอนนี้ที่ที่ที่อาจารย์แบบปฏิบัติอยู่แล้วก็แบบต่อไปที่จะเหมือนกับทำให้มัน advance ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันมันจะเป็น step ยังไงเราก็อยากจะเรียนรู้ตรงนั้นด้วยเพราะว่า
ใช่เพราะเราเรากำลังทำเรื่องของเยาวชนนะคะแล้ว
เด็กๆคนรุ่น
อืม
เราก็ ออกหลักทำหลักสูตรให้กับม.บุรพาทันตแพทย์
ค่ะ
อืม
ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยค่ะอาจารย์ก็เรื่องแล้วเห็นอาจารย์กำลังวันนั้นเห็นในไลฟ์ประกาศถึงเรื่องแบบว่าอาจารย์จะทำคอร์สอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ เห็นแบบ passion
อืม
เอ่อ passion ในการที่อยากจะสร้างเยาวชนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าเอออยากเรียนรู้จากอาจารย์เหมือนกันเพราะว่าเราจะได้เอามาใช้กับนิสิตทันตแพทย์ที่
ในอาจารย์ที่ ค่ะ ใช่
อืม
กำลังจะเข้ามาเรียนใหม่
แล้วก็วิธีการวิธีการสอนของอาจารย์เนาะก็คือเด็กๆรุ่นใหม่ก็จะแบบ
อืม
ชอบ
ชอบชอบ
อืม
กระแทกแรงดี
ฟัง ใช่อะไรอย่างเงี้ยชอบก็รู้สึกว่าถ้าถ้ามีโอกาสได้แบบ อาจจะร่วมไม่ไม่แน่ใจว่าจะยังไง <laughs> แต่ว่าพัฒนาคอร์สเนี้ยไปด้วยกันนะคะอาจารย์ก็ก็ก็จะเป็นยังไงดี
ก็เป็นโอกาสของเรา
<laughs> ก็เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
นะคะที่จะได้
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
ใช่
ค่ะพอดีมีหนังสือเล่มหนึ่งอะค่ะอยากมอบให้อาจารย์ไม่รู้อาจารย์เคยเคยเห็นหรือยัง
แต่ ไม่เคยเห็น
มันเป็นนวนิยายตื่นรู้อะค่ะ
อ่า
ซึ่งซึ่งเป็นหนังสือที่เด็กๆพวกนี้ค่ะเขาเขาเกิดมาจากหนังสือ
อืม
สองเล่มอันนี้แต่เล่มนี้มันเป็นเล่มที่สองนะคะ
อืม
ซึ่งจะพูดถึงพระพุทธเจ้าในในอดีต
อืม
ซึ่งจะค่อนข้างจะ ย้อนแย้งต่างไปเลย ต่างไปจากที่พระไตรปิฎกหรืออะไรเงี้ยแต่
สนุกค่ะ
สนุก
แล้วก็ได้
เออแล้วก็จริงๆคือพวกเรารักพระพุทธเจ้ามากไม่ได้มีอะไรที่ที่แบบว่าไม่อะไรนะคะเพียงแต่ว่ามันมีอะไรที่ลึกๆที่เราได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ซึ่งมันก็แปลกใหม่ โดยเฉพาะเด็กๆอะค่ะคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเขาเรียนรู้จากการอ่านนิยาย แล้วก็เขาก็เออประจักษ์แล้วก็ตื่นรู้จากการอ่านนิยายก็เลยขอมอบหนังสือเล่มนี้ให้อาจารย์
ขอบคุณ
ว่า
เผื่อเผื่อว่าอาจารย์มี
มากเลยอนุโมทนา
ให้ใครพูดหน่อย
ยืนลืมตัว
แต่ว่า
อาจารย์ว่างๆพักผ่อน แล้วก็เพราะว่าจริงๆพวกเราเนี่ยมาเห็นแบบเด็กๆน้อง
อาจารย์ถอดแมสหน่อย
ๆน้องๆแบบสายแฟชั่นกันขนาดนี้แต่จริงๆก็คือแบบสายจิตวิญญาณล้วน
อันนี้ยี่สิบกว่านะคะแล้วก็สามสิบกว่าทนายอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยแหละค่ะสามสิบกว่า
ฟังกันซื่อๆเด้อฟังกันซื่อๆ
เผื่ออาจารย์เบย์อยากจะร่วมแก๊ง
No comment no comment
ขอบคุณมากค่ะพี่
ครับครับผมสาธุครับ
อืม
อาจารย์ครับเดี๋ยวคุย
ขอบพระคุณนะคะ
คุยกับพี่
ขอบพระคุณนะ
พี่ พี่บุตรเขาสิบนาทีครับสิบนาทีพอ
ได้
ด้านในดีกว่าครับ อ่ะ อาจารย์ครับลงเลยไหมครับ
ลงเลยไหมลง
ขอบพระคุณนะคะพี่ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ ก็วันนี้หมดแล้ว วันนี้หมดแล้วนะคะ ติดตามกันใหม่ นะ แต่เย็นนี้ก่อนกลับบ้านไม่น่าจะมีไลฟ์สดแล้วล่ะ นะคะ นั้นขอลงไลฟ์ก่อนเลยนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ